เออหันมา เสา A นะครับถ้าไม่สนิทนะครับ เวลาไม่สนิทเวลาเราใส่มันจะไม่สนิทอย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่กลับคืนนะครับ เวลาเราใส่กลับคืนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่สนิทอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นร่องไหมอืม นี่ถ้าไม่สนิท นะครับ ให้เอาออกนะครับ ให้เอาออกนะครับโดยการดึง นะครับดึงยางออกก่อนนะครับ ยางด้านข้างนี้นะครับ ดึงนะครับจับดึงนะครับดึงยางออก นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ นะครับ นะครับดึงออกมานะครับ อันนี้กาวที่ให้มาไม่ดี เห็นกิ๊บตรงนี้ไหมครับเห็นไหม อ่านี่กิ๊บตัวนี้ นะครับใช้ครีมครับใช้ครีมนะครับ จับมันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ครีมดึงนะครับ แบบนี้นะครับ หาแนวหาแนวเข้าไปให้มันลึกๆนะครับแล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงเหล็กออกมานะครับดึงเสร็จปุ๊บนะครับ เอามาใส่นะครับที่ ตัวนี้นะครับให้เข้าร่องนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมจะมีลำโพงนะฮะยุ่งยากนิดนึง นะครับ อ่า ก็ก็เอา มุมนะครับเสียบเข้าไปก่อนนะครับ เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บ นะครับพอลงนะฮะแล้วก็มาใส่มาไล่ตรงนี้นะครับกิ๊บนะครับด้านข้าง นะครับเอากิ๊บตรงนี้ลงไปก่อนนะครับสีเขียว นะครับเสร็จแล้วก็ดันข้างบนลงไปนะครับ นะฮะดูให้มันตรงร่องนะครับ นะครับ พอตรงร่องแล้วก็ดัน กึบลงไปนะครับอ่ะน้องเล็ด นะครับ จะแนบสนิทอย่างนี้เลยนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับเวลาใส่ยาง นะเอาด้านนี้นะครับใส่เข้าไปก่อน พอใส่เสร็จเราก็ไล่นะครับ ไล่ นะครับ ไล่ยางเก็บขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ